ขอต้อนรับเข้าสู่ YY Story ช่องนี้มีแต่หยางหยางค่ะ ไดอารี่ชีวิตประจำวันของหยางหยางในปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ตอนแรกป้าก็คิดว่าเขาจะไม่ทำสมุดบันทึกของเขาแล้วนะคะ พอได้เห็นเขาอัปเดต Weibo โหดีใจมากๆเลยค่ะ เขาอัปเดต Weibo เป็นเซตรูปถ่ายทั้งหมด สิบสาม รูป มาในลุคนักเรียนม.ปลายค่ะ ทุกคนที่ได้เห็นเซตรูปถ่ายนี้นะคะ ก็พูดเหมือนกันหมดเลยว่า หน้าตา เสื้อผ้าและทรงผม ทำให้เขาดูเหมือนรุ่นพี่ม.ปลายค่ะ แคปชั่นบนโพสต์ของเขาเขียนว่า เปลี่ยนมุมมองสู่ฤดูใบไม้ผลิสีเขียว ส่วนแคปชั่นจากหยางหยางสตูดิโอเขียนว่า หยางหยาง Daily Life Save As บทที่หนึ่ง จดหมายแห่งฤดูใบไม้ผลิ วาทกรรมแห่งฤดูใบไม้ผลิครั้งนี้ ไม่ได้อยู่ที่คำประกาศการผลิบาน แต่เป็นการลงมือเขียนด้วยปากกาอย่างลังเลใจบนกระดาษต้นฉบับ เงยหน้าขึ้นไป มองดูกลีบดอกไม้ที่กำลังร่วงหล่น จบแคปชั่นค่ะ ในเมื่อมีบทที่หนึ่งแล้ว ก็ต้องมีบทที่สองที่สามตามมาค่ะ ทีนี้แต่ละเดือนเราก็จะไม่เหงาแล้ว คลิปวิดีโอที่ป้าจะให้ดูต่อไปนี้ ไม่สามารถใช้เสียงต้นฉบับได้นะคะ อาจจะเสียอรรถรสในการดูสักหน่อย ป้าต้องขออภัยด้วยค่ะ รูปถ่ายที่ป้าเอามาให้ดูหลังจากจบคลิปวิดีโอ เป็นรูปที่ได้จากการแคปหน้าจอนะคะ ไม่ใช่รูปที่ถ่ายโดยช่างภาพค่ะ เป็นฝีมือการแคปหน้าจอโดยแฟนคลับชาวจีนค่ะ ป้าเห็นว่าน่ารักดี ก็เลยเอามาให้ดูกันค่ะ นี่คือทั้งหมดของไดอารี่ ชีวิตประจำวันของหยางหยาง บทที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของการแปลแคปชั่น และบทความทั้งหมด ป้าใช้ Google และ ChatGPT เป็นตัวแปลค่ะ ถ้าหากการแปลเกิดข้อผิดพลาดอย่างไร ขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณที่ดูวิดีโอของป้า แล้วพบกันใหม่คราวหน้า บ๊ายบายค่ะ